สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมพีระพงษ์เฉินนะครับวันนี้ครับวันพุธที่ 5 ตุลาคมนะครับก็มีบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะกันอีกแล้วนะครับ โดยคู่ใหญ่ๆวันนี้นะครับที่น่าสนใจก็มีเชลซีเจอกับเอซีมิลานนะครับบอลคู่นี้น่าจะเป็นบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้ด้วยนะครับแล้วจะมีปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับเบนฟิก้าแมนซิตี้เจอกับโคเปนเฮเกนนะครับซิตี้ตอนนี้ฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็จะมีราชันชุดขาวนะครับแชมป์เก่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชัคตาร์โดเนตคู่นี้ก็3 คะแนนนะครับจะเป็นของราชันชุดขาวได้ไม่ยากนะครับส่วนคู่ต่อไปก็จะมีดอร์ทมุนด์เจอเซบีย่านะครับยูเวนตุสเจอกับมาคาบี้ไอฟาแล้วก็ เรดบูลซักบวกนะครับเจอกับดิโมซาเกร็บนะครับอ่ะแล้วนะผมเกือบลืมนะครับมีอาร์บีไลซิกเจอกับเซลติกด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมหยิบยกมา2คู่เป็นบอลตี 2นะครับค่อนข้างดึกเลยนะผมอยากเตะเร็วกว่านี้หน่อยนะครับมันจะได้มีเวลาดูนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบยกคู่แรกมาก่อนเลยแล้วกันผมเบนฟิก้าเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับบอลคู่นี้ตอนนี้เนี่ยแฮนดิแคปตกลงมาเยอะมากๆนะครับจาก1-10นะครับตอนนี้เหลือแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นเองนะครับส่วนฟอร์มโดยรวมของทั้ง2ทีมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมสถิติ head to head ในเรื่องของ 9 เกมล่าสุดที่ผ่านมาในการพบเจอกันครับเบนฟิก้าทำผลงานได้ดีกว่านะชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับ ส่วนฟอร์ม 5 เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเบนฟิก้าชนะ 2 แพ้กับปารีสไป2นะผมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับ โดยรวมแล้วคู่นี้เวลาเจอกันนะครับกินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับผม ส่วนฟอร์มของเบนฟิก้าณตอนนี้นะครับ ถ้าเอารวม 5 เกมเนี่ย ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ ส่วนในเรื่องของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับมีเปิดบ้านชนะมาคาบี้ไฮฟานะผมที่2-0 บุกไปชนะยูเวนตุสที่2-1 ด้วยนะครับฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่าเจ้าตัวเนี่ย มีฟอร์มโดยรวมที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ฟอร์มนะครับในบ้าน 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับชนะ 5 ไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับผมโอ้โหฟอร์มดีมากนะครับ มีชนะทางด้านดินาโมเคียฟนะผมมา3-0 ปากอต 3-2 วีเซล่านะครับ2-1 ไฮฟา 2-0 แล้วก็ถล่มทางด้านมาตินะผมมาติโมนะผมที่5-0นะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตอนนี้เนี่ยยิงไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ช่วงแรกๆนะครับยิงเยอะมากๆครับมี7ลูกบ้าง 3-0 3-0นะครับผม 3-1 อะไรประมาณนี้นะครับ1ลูกครึ่งนี่คือปารีสเนี่ยสบายนะครับ แต่พอช่วงหลังๆนะครับรู้สึกว่าเกมรุกเนี่ยมันค่อนข้างจะฝืดนะครับ คือถ้าเกิดใครที่ดู ปารีสเล่นนะครับผมยอมรับนะครับผมว่าเกมมันค่อนข้างไหลลื่นนะครับแต่ ในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยผมยังมองว่าปารีสอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะครับ ยิ่งเกมล่าสุดเนี่ยที่เบียดชนะนี้ไปได้2-1นี่ครับมันจริงๆมันควรจะมีประตูมากกว่านี้ด้วยครับและยิ่งเกมที่เจอกับโอลิมปิกลียงครับ ฟอร์มโดยรวมแล้วนี่ปารีสมันจะดีกว่าทุกทีมที่เจอตลอดนะครับแต่จะยิงได้ไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงหลังๆเนี่ย นะครับ5เกมล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะทั้งหมด5เกมด้วยครับเก็บ clean sheet ได้2เกมนะครับ เสียรวมๆไปแล้วทั้งหมด3ประตูนะผมแต่ว่ายิงได้กลับคืนมาในถล่มทลายนะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือน5เกมล่าสุดครับพวกเขาก็ยังถือว่าฟอร์มดีเหมือนกันนะครับ ชนะมา5เกมรวดในการเล่นเป็นทีมเยือนครับเก็บ clean sheet 3แล้วก็เสียไปแค่2ประตูเท่านั้นเองครับแต่ว่ายิงแล้วเนี่ย17ประตูนะครับโอ้โหเกมเยือนของปารีสนี่น่ากลัวมากๆนะครับ แล้วก็ เกมหน้านะครับปารีสจะเจอกับทางด้านแรงนะครับผมในวันที่9นะครับส่วนทางด้านเบนฟิก้าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมลืมดูนะครับ เบนฟิก้าจะเปิดบ้านเจอกับริโออาร์ฟนะครับจะเล่นในบ้าน2เกมติดเลยนะผมสำหรับทางด้านเบนฟิก้าครับวันที่9สำหรับตารางคะแนนนะครับตอนนี้ คู่นี้จะเตะกันในกลุ่ม H นะครับผมคือกลุ่มท้ายสุดเลยนะครับ ปารีสเนี่ยอยู่อันดับที่1นะครับแข่ง2เกมชนะทั้ง2เกมรวดครับยิงไปทั้งหมด5ประตูเสียไปทั้งหมดแค่2ประตูเท่านั้นเองครับมีอยู่6คะแนนนะครับเทียบเท่ากับเบนฟิก้านะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยยังไม่แพ้กันเลยครับเกมนี้จะเป็นเกมที่3นะครับ จะเป็นการตัดคะแนนกันเองนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่า3คะแนนในค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นของใครนะครับ ส่วนในเรื่องของ head to head นะครับเดี๋ยวผมขอ เช็คในเรื่องของไลน์11ตัวจริงก่อนนะครับ จริงๆผมก็อยากโชว์ในหน้าคลิปเลยนะผมแต่ว่ากลัวนะครับว่าจะโดนในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ แล้วขอดูแบบนี้ดีกว่าอันนี้ผมดูเลยผมดูจากต่างประเทศนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเมื่อวานเนี่ย ทางด้านนูนเยสจะลงเป็นตัวจริงนะครับก็ลงเป็นตัวจริงจริงๆนะครับแต่ดูจากช่องอื่นเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นโชต้านะ แต่ที่ผมดูเนี่ยมันมาจะเป็นทางด้าน นูนเยสนะครับ วันนี้เนี่ยปารีสจะมาในระบบ 3-4-3 หนุ่มหลัง3แล้วก็กลาง4นะครับ ส่วนเกมรุกเนี่ยก็ยังเป็นเมสซี่เอ็มบัปเป้แล้วก็เนย์มาร์นะครับ แต่ที่แปลกนะผมก็คือในเรื่องของแฮนดิแคปที่เปิดมาวันนี้ครับแปลกมากๆเลยครับ ยอดทีมจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ต่อแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นนะครับจริงๆนี่ราคาเปิดมา1ลูกนะครับแต่ว่าราคาไหลลงมาเหลือแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นนะครับ คือถ้าวัดกันที่ผู้เล่นเนี่ย ยังไงปารีสก็ดีกว่านะครับองค์ประกอบโดยรวมปารีสยังเหนือกว่าทางด้านเบนฟิก้าทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ชื่อชั้นทีมนี่ครับแล้วก็ ในเรื่องของรายละเอียดของผู้เล่นเนี่ยยังไงปารีสก็ดีกว่าทุกอย่างผมในเรื่องของ ความสำเร็จด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเมสซี่นี่ครับเนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยทั้ง3คนนี้ก็อย่างที่เรารู้จักกันอยู่แล้วผมค่อนข้างน่ากลัวนะครับอาจจะมีกองหลังอย่างรามอสอีกนี่ครับโอ้โห แต่ราคาที่เปิดมาเนี่ยมัน1ลูกนะครับ-10ตกลงมาเหลือแค่ครึ่งควบลูกอันนี้ผมเลย ไม่ค่อยกล้าที่จะอยู่ปารีสสักเท่าไหร่วันนี้ขอกัดฟันเชียร์รองดีกว่านะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ต่อมันอุ่นใจกว่านะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยลุ้นแค่ให้ปารีสยิงใช่ไหมล่ะครับแต่ ถ้าบอลมันจะชนะเนี่ยครับแฮนดิแคปมันจะเปิดมาแบบนี้เหรอ นะครับอันนี้ก็ต้องน่าคิดหน่อยนะ ก็แล้วแต่นะผมสำหรับบอลคู่นี้มันแล้วแต่คนชอบด้วยกันด้วยนะครับผมแต่ใครที่เป็นแฟนเมสซี่อาจจะเลือกเชียร์ปารีสนะครับแต่วันนี้เนี่ย ถ้าวัดกันที่ราคานะครับผมอยู่ที่เบนฟิก้าละกันนะครับเพราะว่าสถิติมันวัดไม่ได้ผมเพราะว่าสถิติที่เจอกันมันค่อนข้างสูสีนะครับแล้วก็ฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมที่ผ่านมาครับก็ดีทั้งคู่ด้วยครับผมเพราะว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอวัดจากราคาแฮนดิแคปนะครับผมขออยู่รองที่เบนฟิก้าแล้วกันผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะ ยันเสมอได้นะครับเล่นในบ้านด้วยนะประมาณนี้นะครับสำหรับคู่แรก ส่วนคู่ที่2นี่ครับมาดูคู่ที่ค่อนข้างน่าดูนะครับแล้วก็ผมเป็นแฟน ทางซิตี้ด้วยครับจะเปิดบ้านการเยือนของโคเปนเฮเกนนะครับคู่นี้เจอกันมา2เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยซิตี้ชนะ1แล้วก็เสมอไป1ครับเกมล่าสุดที่เจอกันครับเมื่อปี 2009 นะครับชนะไปที่2-1นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย เจอกันในปีเดียวกันนะครับเสมอที่ 2-2 ส่วนฟอร์มของซิตี้ตอนนี้นี่ครับถ้าวัดจาก5เกมล่าสุดที่ผ่านมาโดยรวมทุกอย่างนะครับ ชนะ4เสมอ1ครับเกมที่เสมอมีเสมอกับแอสตันวิลล่าครับที่1-1ครับส่วน4เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บ clean sheet ไป2แล้วก็เสียไปทั้งหมด4ประตูครับแต่ว่ายิงได้กลับคืนมาเนี่ยถึง11ประตูเลยนะครับ ใน3เกมล่าสุดนะครับ ยิ่งเกมล่าสุดครับโหการประสานงานของ KDB เดบรอยนะครับ ฮาแลนด์แล้วก็ทางด้านโฟเดนนะครับคือดีมากนะครับผมองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยคือซิตี้มันดีมากๆนะตอนนี้ครับ ผู้เล่นเริ่มที่จะเข้าใจกันนะครับแล้วก็ เล่นกันแบบไม่ห่วงบอลด้วยนะครับ เดบรอยเนี่ยก็เปิดบอลเนี่ยโคตรแม่นนะครับผม เหมือนเอาจอยเล่นเกมมาบังคับนะครับประมาณนั้น ส่วนฟอร์มในการเล่นในบ้านของซิตี้กันบ้างนะครับซิตี้นี่ได้เปรียบนะครับเกมที่แล้วก็เจอแมนยูเล่นในบ้านเกมนี้มาเจอโคเปนเฮเกนนะครับยังเล่นในบ้านอีกนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมองว่ามีการ rotation นักเตะไหมผมมองว่าอาจจะมีนะวันนี้เนี่ยอาจจะต้องดูว่าโรดี้เนี่ย จะฟิตพอที่จะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีพลาดซ้อมแล้วนะครับสำหรับโรดี้นะครับ เราก็ต้องดู เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ากุนโดกันกับทางด้านซิลวาเนี่ยเป๊ปจะเอาใครพักนะครับแต่เดบรอยน์ผมมองว่าอาจจะยังเป็นตัวจริงอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของผู้เยือนอย่างโคเปนเฮเกนนะครับ ทีมจากเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนี่ครับ โคเปนเฮเกนเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยมันแย่มากๆนะครับ5เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับถ้าเอาแค่ในลีกเนี่ยดีกว่าผมขอดูแค่ในลีกแล้วกันนะครับ ในลีก5เกมล่าสุดที่ผ่านมาของโคเปนเฮเกนนะครับชนะ2แพ้ไป3เกมอันนี้คือยอดทีมจากเดนมาร์กนะครับแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยสตาร์ทได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่พอเราดูภาพรวมนะครับเอาทุกรายการเนี่ย แบ่งเป็นชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมนะครับ เกมยูฟ่านะครับ2เกมล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ดอร์ทมุนด์ 3-0 แพ้เซบีย่าเสมอเซบีย่า 0-0 นะครับยังไม่ชนะใครเลยครับอยู่ท้ายของตารางนะครับ ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านชนะทางด้าน อาฮุดมาได้ที่1-0นะครับส่วนฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนครับก็ยังแย่เหมือนเดิมครับ5เกมล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ1แล้วก็แพ้ไป4เกมครับเสียประตูนี่ค่อนข้างเยอะนะครับเสียไปแล้ว10สัก13ประตูนะครับประมาณนี้ อันดับตารางคะแนนนะครับซิตี้ตอนนี้น่าจะอยู่หัวตารางนะครับผม แข่งมา2เกมนี้ไม่แพ้ใครเลยครับชนะ2ยิงไป6เสียแค่1ประตูเท่านั้นนะครับแหมลูกได้เสียนี่ ได้แบบหักลบแล้วนะครับบวกอยู่5ลูกนะครับส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ผู้ ที่รั้งอันดับ2นะครับการ2ชนะ1แพ้1ครับผมเกมที่แพ้ให้กับซิตี้ครับที่2-1ครับเกมนั้นต้องชมฮาแลนด์ด้วยครับลูกยิงนี่สุดยอดมากครับผมยิงได้ยังไงนะครับ คนเปิดว่าเจ๋งแล้วผมคนยิงไม่เจ๋งกว่านะครับ ต้องชมทั้งเจ้าคันเซโลแล้วก็ ฮาแลนด์นะครับผม เกมวันนั้นโดดเด่นมากๆนะครับ ส่วนโคเปนเฮเกนนะครับทีมอันดับที่3นะครับผมคะแนนนี่เทียบเท่ากับทางด้านเซบีย่านะครับคือเกมที่พวกเขาเสมอกันเองนะผมที่0-0นะครับ ท้ายแบ่งแต้มไปคนละ1คะแนนนะผมไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดแพ้เซบีย่าเนี่ยโคเปนเฮเกนอาจจะไม่มีคะแนนเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับแฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่3ลูกครึ่งแล้วนะผมที่ผมดูมาล่าสุดนะครับคือราคานี่ไหลมาแบบโอ้โห ยิ่งกว่าน้ำตกอีกนะครับคือมันไหลตั้งแต่2ลูกครึ่งนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น3ลูกครึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีถึง3ลูก3ลูก 3ลูกครบ3ลูกครึ่งมี3ลูกครึ่งครบ4ด้วยนะผมประมาณนี้ที่ผมไปดูมาล่าสุดนะครับแต่ตอนนี้เริ่มลงแล้วนะครับผมน่าจะตันอยู่ที่3ลูกครึ่งนะผมประมาณนี้นะครับ ตามสุดของคู่นี้เนี่ยอยู่ที่3ลูกนะครับ2ลูกครึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของ11ตัวจริงตอนนี้อาจจะมีการ rotation นักเตะนะครับผมอาจจะเอาทางด้านกิริตพักก่อนนะครับพักจากเกมที่เจอกับแมนยูนะครับเป๊ปอาจจะเอาทางด้านมาเรสลงนะครับแล้วก็จะมีฟิลโฟเดนแล้วก็ฮาแลนด์นะครับแต่จริงๆวันนี้เนี่ยผมอยากให้พักฟิลโฟเดนนะผมอยากเห็นทางด้าน อันวาเรสนะผม คือเกมที่จูเลียนอัลวาเรสนะครับยืนคู่กับทางด้านฮาแลนด์หมุนในเกมที่เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ คือดีมากนะครับคือทั้งสองคนในเล่นก็ถือว่าเข้าขากันนะครับ แล้วก็จูเลียนอัลวาเรสเนี่ยเป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดีอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วหรือการส่วนตัวเนี่ยผมชอบด้วยนะครับ เลยอยากให้ลงแทนโฟเดนนะแต่ผมวันนี้ผมยังไม่การันตีโฟเดนเป็นตัวจริง 100% นะครับแต่ว่าที่ผมดูเนี่ยเขาให้เป็นโฟเดนอยู่เขายึดจาก นัดที่เจอลิเวอร์พูลด้วยครับผมแล้วก็จะมีการ rotation สัก 2-3 ตำแหน่งนะครับ ก็มีมาเรสผมอาจจะลงมาแทนกิริตนะครับแต่ว่าจะยืนอยู่ฝั่งขวา แล้วก็มีรูเบนดีอาร์ตนะครับอาจจะยืนมาแทนอาเก้แล้วก็มีโกเมสที่จะมาแทนวอลเกอร์นะครับเพราะว่าวอลเกอร์ตอนนี้เนี่ยเจ็บนะครับเป๊ปบอกว่าไม่มีรายชื่อใน เกมที่เจอกับทางด้านโคเปนเฮเกนนะครับแต่ว่าจะยืนสลับกันนะครับเอาจอคาเซโลไปยืนขวาแล้วก็เอาโกเมสไปยืนซ้ายนะครับ เพราะว่าโกเมสจะถนัดทางด้านซ้ายซะมากกว่านะครับแล้วก็คนที่ เขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำมันของดอร์ทมุนด์นะครับแต่มาอยู่ซิตี้นะครับตอนนี้เนี่ยคือเจ้าตัวไม่ได้นั่งเป็นตัวสำรองเลยครับเจ้าตัวเนี่ยนั่งเป็นตัวจริงนะครับก็คืออาคันจี้นะครับ ฟอร์มแม่งดีมากนะ วันนี้เนี่ยผมยังมองว่าซิตี้น่าจะชนะได้ไม่ยากครับเต็มที่เนี่ยมีแน่นอน2ลูกนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าซิตี้ไม่น่าจะเสียประตูด้วยนะครับรอลุ้นลูกที่3แค่นั้นเองว่าจะ มาเมื่อไหร่นี่ครับ ถ้าถามว่าอยู่ในแฮนดิแคปตรงไหนดีสุดผมว่าอยู่สูงน่าจะดีสุดนะครับเพราะว่าสูงอยู่ที่3ลูก โอ้ย3ลูกครึ่งควบ4เลยเหรอครับเปิดมาโคตรสูงอะนะครับ ก็ถ้าเกิดต่ำสุดน่าอยู่ที่3ลูกครึ่งนะครับแนะนำให้อยู่สูงนะครับส่วนแฮนดิแคปใครอยากอยู่ต่อเนี่ยแนะนำให้ต่อซิตี้ไป3เม็ดนะครับ ก็อาจจะมีสัก3ลูกนะครับคืออย่างน้อยถ้ามันจบ3ลูกจริงๆเราก็ยังยกใช่ไหมล่ะแต่ถ้าซิตี้บังเอิญโดนตีไข่แตกนะ 3-1 อะไรเงี้ยสูงนี่ยังไงก็ได้กินเดี๋ยวบอลคู่นี้ผมจะเล่นเป็นบอล2หน้าแล้วกันนะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับ2ตัววันนี้ครับมาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกผมขอกัดฟันเลยนะครับผมให้อยู่รองที่เบนฟิก้าครับส่วนคู่ที่2นะครับ เป่าปากหน่อยนะผมให้อยู่ที่ซิตี้นะครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยน่าจะ เอาได้อยู่นะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้โดนเละเลยนะผมทั้งลิเวอร์พูลนะครับให้อยู่ต่อก็ตายบาร์ซ่าให้อยู่ต่อก็แพ้อีกนะครับ โอ้เมื่อวานนี้เนี่ยคือเละเลยครับผมเอาสักกระเป๋าแห้งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเอากำไรกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยครับสำหรับกลุ่ม VIP ของผมเนี่ยก็มีอยู่สัก 4-5 กลุ่มเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากรับทีเด็ดบอลแนวทางเพิ่มเติมนะผมแอดไลน์มาที่บนมุมซ้ายมือได้เลยครับ @พีระพงศ์นะครับ PIRAPONG นะผมแล้วก็มีในเรื่องของ อื่นๆด้วยครับใครที่สนใจอยากเล่นบอลสดนะครับหรือสเต็ปเนี่ยเดี๋ยวเรามีให้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกคนโชคดีนะผมสวัสดีครับ